ฮัลโหลก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวขอปรับไมค์นิดนึง สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม SumOne นะฮะวันนี้จะพามาทำฟอนต์กระดาษนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องทำตามเหมือนกันนะครับผมหรือว่า เออ บ้าง กดโอเคออกมานะครับ เลือกสีอะไรได้ตามใจชอบนะครับผมไม่ต้องเลือกตามผมหมดทุกอย่างนะ แล้ว จากนั้นครับเราอาจจะพิมพ์ว่า อาจจะพิมพ์ว่าสวัสดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แป๊บนึงแป๊บนึงทำไมมันเกิน มันเกินหน้าเกินตากู เออจะใหญ่ไปไหนครับ อาจจะพิมพ์
Hold me close till I get up.
welcome นะยินดีต้อนรับ
Time is barely on our side.
ก็ได้แล้วแต่นะครับ ผมจะพิมพ์เป็น นอน
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
นี้นะ ฮะ ทำง่ายๆเลย
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
ง่ายๆ ครับวันนี้ฮะพามาทำง่ายๆ ก็มันไม่มีอะไรยากเลยจริงๆฮะ
And on and on we'll go,
มันมีแค่เราต้องมาใส่เงาแต่วิธีใส่เงานั้นจะใส่ยัง
through the wastelands, through the highways,
ไง นี่ครับมันยากตรงนี้
till my
สำหรับบางคนที่ไม่รู้เนี่ยอาจจะยากนะสำหรับคนที่แบบเอ้ยอยากทำว่ะแต่ไม่รู้ว่าทำยังไงเนี่ยมันยาก นะครับผมก็เลย ก็บางคนก็หาดูคลิปฝรั่งอย่างเงี้ยบางคนก็ไม่รู้ว่าเอ้ยกูต้องพิมพ์ยังไงกูจะไปหาดูแบบนี้ได้ อย่างเงี้ยนะครับ มันมันคือปัญหา นะระดับชาติหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ก็เวอร์ไป นี่ครับมาแบบสไตล์ไทยๆเลยฮะ เราเรากันเองนี่แหละ ผมจะขอเพิ่มขนาดขึ้นนะใครไม่เพิ่มก็แล้วแต่ผมจะเพิ่มนะครับเพราะว่ามันสูง อ่า
On we'll go. Finding life along the way,
โดยเปิดเพลงค้างไว้ครับผมต้องฟังเพลงไปด้วยฮะ เพื่อ
melodies we haven't played.
มีอารมณ์ร่วมกับงานนะครับ
No, I don't want no rest.
ต่อมาที่ผมใช้เนี่ยวิธีใส่เงาผมใส่ยังไงผมใส่อย่างนี้ครับกด
Echoing around these walls, fighting to create a song.
M ครับผมเนี่ยจะมาครอบตรงนี้ นะครับ กด M นะฮะหรือว่าจะเอาเมาส์มาคลิกก็ได้ตรงนี้
I don't wanna miss a beat.
ตรงนี้ตรงนี้ นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้
And
หลักการทำง่ายๆนะครับผมให้คิดซะว่า ที่มาของแสงมาจากขวามือหรือว่ามาจากซ้ายมือถ้ามาจากซ้ายมือ เงามันก็ต้อง scope ออกมาทางนี้ นะครับผมซึ่งจะให้ scope แบบนี้มันก็ดูน่าเกลียดไปนะครับผมให้ scope ลงมาทางนี้ถ้าแสงอยู่ซ้ายมือ scope ลงมาทางนี้ เงาจะลงมาด้านล่างนะครับแต่ถ้าของผมผมจะทำแสงแสงมันจะ ผมจินตนาการขึ้นมาว่าแสงมันอยู่ทางขวามือเงามันต้อง scope ออกซ้าย นะครับครอบไว้อย่างนี้นะฮะอย่าไปทำอะไรมันอย่าขยับนะครับครอบไว้แล้วต้องดูด้วยว่าตรงนี้มันตรงหรือเปล่า เพื่อความเนียนเนาะ โอเค หลังจากนั้นครับกด O นะครับ อ่าลืมลืมไปนะครับ ฟอนต์ตรงนี้ อ่า ผมว่าอธิบายตรงนี้ก่อน ฟอนต์ตรงนี้ครับ ผมให้คลิกขวาตรงนี้ ไอคอนไม่เกี่ยวนะ อย่าไปคลิกขวาตรงไอคอนนะครับผมให้คลิกขวาตรงนี้ มาที่ Rasterize Type นะครับ คลิกขวาตรงเนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลัง แล้วก็มา ตรงนี้กดปั๊บ มันก็จะออกมาเป็น layer นะครับ นี่เราก็จะสามารถเขียนได้ เราจะไปเขียนทับฟอนต์ไม่ได้นะ ที่จริงแล้วเมื่อกี้คลิกไปปั๊บ มันมีขึ้นเตือนเราก็กดโอเคก็จบ นะครับ แต่ว่าผมจะเอาแบบนี้เนาะ ว่า ผมก็อาจจะตกใจ เฮ้ยทำไมของผมเขียนไม่ได้ ของผมมันวาดไม่ได้ เพราะมันเป็นฟอนต์อยู่อย่างนี้ ผมจะอธิบายให้ฟัง อย่างนี้ครับผม ง่ายๆฮะ ก็คือว่า เฮ้ย มันเป็นทำไมข้างบน มี มันมีอยู่ว่า สังเกตนะฮะว่า เอา สังเกตนะครับว่าสมมติว่าอันนี้ฟอนต์นะครับผมไม่ไม่ต้องมาพยายามอ่านนะ ผมพิมพ์ไม่เฉยๆผมว่าฟอนต์มันเป็นแบบนี้เนี่ยแบบเนี้ยมันจะไม่สามารถเขียนได้นะครับ เนี่ย ผมเอาลองปัดออกมาวางก็ได้เนี่ยมันจะเขียนไม่ได้มันจะขึ้นรูป เครื่องหมายห้ามแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาคลิกขวาที่ด้านหลังแล้วก็มาที่ Rasterize Type ก่อน นะครับ โอเคพอเรา เลือกปั๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกันกับตัวนี้จากนั้นก็จะสามารถเขียนได้ละ เนี่ยจะสามารถเขียนได้ ครับเมื่อกี้ที่มันเขียนไม่ได้เพราะว่าผมไปล็อก layer ที่ไม่ได้เปิดตานะครับ มันก็เลยเขียนอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องล็อก layer ที่มันเปิดนะครับโอเคเข้าใจแล้วเนาะ นะครับเราจะมาทำอันเดิมก่อนนะครับผมผมไม่ได้ใช้ brush นะ ให้กด M นะครับ ตามที่บอกเลยสำหรับ Photoshop ซี ซี ย้ำว่า ซี ซี นะครับ ให้กด M เพื่อมาเข้าตรงนี้ถ้าไม่ใช่ ซี ซี ก็ผมไม่รู้ว่าคีย์ลัดตรงกันหรือเปล่านะครับให้เอาเมาส์มาคลิกเอาง่ายกว่าจบเลยนะ ไม่ต้องไปนั่งหาคีย์ลัดนะครับ โอ้ย ทำยากทำยากแท้ เออเข้ามาออกมาฝั่งซ้ายมือนะครับ ผมแล้วก็ กด O นะครับผมสำหรับ ซี ซี นะ หรือว่า มาคลิกทำไมเฮ้ยอาจจะงงว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรวะเออมันอยู่ตรงไหนนะครับอาจจะหาไม่เจอที่แรกมันเป็นนี่อ่ะมันเป็นแรก นะครับให้เอาเมาส์มาชี้ครับคลิกขวา แล้วก็ให้เลือกที่ Blend Tool ครับ กดไป ปั๊บจากนั้นฮะเราสามารถเขียนได้เลยนะครับ โอเคผมพอใจของผมแค่นี้นะครับหรือว่าจะเอาเข้มกว่านี้หรือเอาจางกว่านี้ก็ได้แล้วแต่ เนี่ยมันจะเป็นเหมือนมันพับอ้อมเข้าไปด้านหลัง แล้วก็ลงมาแสงออกมาข้างหน้า จากนั้นแสงมาจากขวามือมันก็จะเงาก็จะไปสโคปออกทางซ้ายนะครับ ต่อไปครับทำเหมือนกันทุกอัน ในเรื่องของตัว O ทีนี้ มันก็ไม่ได้มีอะไรยาก ให้ทำวนลงอย่างนี้ลง ตรงนี้ออกขวาตรงนี้ขึ้นบน ตรงนี้ออกซ้าย นั่นแหละฮะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับทำตามเลยฮะ ค่อยๆทำไปนะครับไม่เร่งรีบ เพราะทำไม่ทันเดี๋ยวก็จะมีคนมาด่าผมอีก ผมจะใช้คีย์ลัดนะครับแต่ถ้าใคร ไม่รู้คีย์ลัดของเวอร์ชันที่ตัวเองใช้อยู่ก็สามารถไปหาได้จาก Google นะครับ ถ้า ซี ซี ผมก็นั่นแหละฮะกด M กด O นะครับผม O เพื่อ ดึง Pen Tool ออกมาใช้ M เพื่อครอบนั่นเอง ไปเรื่อยๆนะครับดูว่ามันกินหรือเปล่าอ่ากินเข้ามาครับ เข้ามา จริงแล้วไม่ต้องซูมเข้ามาขนาดนี้หรอก ซูมเข้ามาดูเฉยๆ เผื่อใครที่ไม่มั่นใจ ใครไม่มั่นใจก็อาจจะซูมเข้าไปดูเหมือนผมนะครับผมมันเป็นตารางดูง่ายแต่ผมคิดว่า มันมันค่อนข้างที่จะฟอนต์เราใหญ่เราจะดูไม่รู้เรื่อง ถ้ามันโดนตารางมันจะ ตารางพิกเซลอ่ะถ้ามันโดนนะครับมันจะล็อกให้เลยนะครับไม่ต้องไปนั่งเลงอะไรมากมายแค่กะว่าเอ้ยมันน่าจะโดนแหละ กะเอานะครับใช้การกะเอา อันนี้ครับตัว O เสร็จแล้ว ดูตัว N ครับเหมือนกันครับผม กับอันแรกนะครับ ส่วนฟอนต์แต่ละฟอนต์ ถ้าถ้าอยากรู้วิธีทำหรือว่าถ้าไม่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 ไปทำเอาเองอยากรู้ว่าฟอนต์แต่ละฟอนต์เนี่ยเงามันควรที่จะไปในทิศทางไหนนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับไม่เอาด่านะคนที่เป็นแล้วหรือว่ายังไงก็ แสดงความคิดเห็นได้แต่ว่าขออย่าด่าก็พอนะครับผม เออมันไม่ อะไรขนาดก็ต้องด่านะครับ ก็ไม่ได้ด่าใครนะไม่ได้ เป็นเกมที่ต้องไปไล่ด่าชาวบ้านนะครับไม่ใช่เกมคีย์บอร์ดนะฮะ ทำตามเลยนะครับ สำหรับอยากรู้อ่าวิธีก็อยาก อยากรู้ทิศทางของฟอนต์ต่างๆเนาะ ว่าไอ้ฟอนต์แต่ละตัวเนี่ย เงามันจะไปในทิศทางไหนบ้างนะครับผมอยากรู้เอออยากรู้แนวทางนี้ก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม เดี๋ยว จะมาทำให้ดูถ้าว่างเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงานครับ กลับมาก็นอนกลับมา กลับมาก็นอนกลับจากทำงานมาก็นอนนะครับไม่มีเวลาเลยก็ถ้ามีเวลาว่างจะมาทำให้ดู นะครับเสร็จแล้วครับแค่นี้ ก็จะดูแบบอุ้ย มันดูแบบมี texture ขึ้นมาแล้วอ่ะเออดูแบบสมจริงแล้วอ่ะ นะเป็นกระดาษพับแล้ว นะครับก็ตามนั้นนะครับผม แต่ละตัวผมก็จะใช้ในลักษณะนี้ ต่อต่อจากนี้อ่าสิ่งที่ผมจะทำต่อไป นะครับมันก็แล้วแต่คนนะไอ้ที่ผมกำลังจะทำเนี่ยมันมันแล้วแต่คนว่าเอ้ยจะทำดีหรือเปล่า ผมก็อยากให้มันแบบ ไม่ได้ไม่ได้ตั้งฉากตรงๆแบบนี้เลยผมอยากให้มันแบบ เออดูดูดีมี มีมุมหน่อยนะครับ หรืออาจจะนอนอาจจะนอนจะเอียงอะไรก็แล้วแต่ ก็เอาไปประยุกต์ทำกันดูนะครับสำหรับคนที่อยากทำนะอยากลองทำ จะทำแบบนี้ นะครับกด Control T นะครับแล้วก็คลิกขวา มาที่สเกลไม่ใช่สเกลบนนะเป็นสเกลล่างครับ S K E W นะครับ กดไปทีหนึ่งแล้วตกใจเฮ้ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ใช่นะฮะให้ดูก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอย่างนั้น เนาะ ก็จะเล็กๆให้มันแบบ เฮ้ยไม่ได้ ประมาณนี้ เออแค่นี้ก็แบบเฮ้ยดูมีมิติขึ้นละ นะครับหรือว่าจะใส่เอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็แต่งเติมได้ที่ คลิกขวาตรงไอคอนนะครับผมไปที่ blending option นะครับ ก็อาจจะเอ้ยเสริมเงานิดนึงดีกว่าอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่ครับเพิ่มไป ไซส์ โอ้ยดำไปป่าวะ ก็จะลากเพื่อขยับนะครับผมคลิกตรงช่องนี้นะตรงที่เป็นตัวเลขนี่ครับแล้วก็ หรือว่าจะหมุนเอาก็ได้แต่ว่าผมไม่หมุนบางคนก็จำองศาได้ก็กรอกตัวเลขลงไปเลยนะฮะถ้าจำองศาที่ใช้ประจำอยู่ก็กรอกตัวเลขลงไป นะฮะ ก็ลดให้มันจางๆหน่อย อันนี้ผมก็ใช้นะครับ โอ้เข้มไปป่าวะเข้มไปครับลดหน่อย สีขาวดีกว่า ตามนั้นครับผมง่ายๆครับแค่นี้ฮะไม่มีอะไรยากเลย นะครับผมส่วนที่เหลือก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปได้ขออย่าด่าก็พอนะครับ นะฮะตามนั้นครับผมวันนี้ครับผม SumOne ก็ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้ครับ กับฟอนต์กระดาษ นะ ซี จี อันที่จริงแล้วไม่ได้ทำอะไรมากนะแค่มาใส่เงาตรงนี้เฉยนะครับผมก็ทำให้ดูสมจริงได้นะครับส่วนใครจะเอาไปประยุกต์ใช้กับงานต่างๆก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า Photoshop นี่เป็น หนึ่งใน โปรแกรมที่ใช้ออกแบบอยู่ละเออนะฮะก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กับงานอื่นดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับผม SumOne ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้า